โอ้โหพี่น้องดูกล้วยไม้สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กฮะเนี่ยวันนี้มาเจอ โอ้โหแคทลียาเปลี่ยนสีกลายนะมันกลายฮะ สวยมากๆนะ เนี่ยดูออกโทนสีเหลืองๆนะ ปาก ลิ้นออกสีม่วงๆชมพูนะฮะ ลายจุดที่เป็นสีแดงๆฮะ สวยงามจริงฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่350แต่ว่าโดนคว้าไปแล้วฮะนะไม่ทันฮะไม่ทัน ใครที่สนใจก็ต้องรอฮะ คือคำว่ากลายเนี่ยมันเพี้ยนฮะมันเพี้ยน แล้วเพี้ยนกลายเป็นเพี้ยนสวยไงฮะ คือปกติดอกออกครั้งแรกเนี่ยจะเป็นสีชมพูแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะ แต่ตัวนี้ สีชมพูแล้วมาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะแทนที่จะเป็นสีส้มนะเดี๋ยวต่อไปมันก็จะกลายเป็นสีขาว นี่แหละฮะ กล้วยไม้สวยๆที่เก็บมาฝากกันฮะร้านคุณกิ๊กฮะไม้คุณภาพมากๆเลย ใครสนใจก็ ลองแวะเข้าไปชมที่ เพจของ กิ๊กกล้วยไม้นะ ลองดูนะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ